โอ้นี่ไงนี่ไง แต่ว่ามัน น้ำมันยังไม่ลด น้ำเย็นมาก
อุ้ยเราอยู่ที่ดวงจันทร์
ตรงนี้ไงลูก
ที่พิพิธภัณฑ์
ใช่ครับเป็นวิดีโอแสดงเกี่ยวกับภูพระบาท
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูพระบาทนะคะ
แม่เดินถึงแล้ว
เราเดินไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างล่างที่เราจอดรถน่ะ ต้องจำได้แม่
ข้างในมันเป็นยังไงหรอ
จำมาประจำได้ว่าข้างในมันจะมีรูแล้วก็ข้างในรูมันก็จะมีน้ำ
โอ้เคยเข้าไปแล้วเลยลูก
<laughs> เคยมาครั้งหนึ่งครับ
เข้าไปครับเข้าไปเลย
นี่ไงตรงนี้รูนะตรงเห็นเนี่ย
เฮ้ยป้ายเราเจอป้ายแล้ว
อันนี้คืออะไร
นี่เราจะไปทางไหนเนี่ยมาดูก่อน
นี่คืออะไรอ่ะ
ตรงไปเราจะไปที่หอนางอุสาประมาณ350 เมตร
แม่ครับอันนี้เหรอครับ
ถ้าเลี้ยวขวาเราไปวัดลูกเขย500 เมตร ขวาคือนี่เหรอ
แล้วทำไมมันปิดล่ะ
ทางนี้เหรอคะวัดลูกเขย
ทางนี้ก็ได้แต่ทางนี้จะไปลำบากหน่อยทางนี้
อ๋อเขาปิดใช่ไหม ไปอุ้ย
พาเด็กไปลำบากตรงเนี้ย
<laughs> ทดสอบความอดทนครับ แล้ว เราได้ยินเสียงใครอะ เรามีเพื่อนร่วมทางด้วยนี่ไงมาแล้วเขาออกมากันแต่เราจะเข้าไป
อะไรอ่ะเราเข้าไปดูไหม
เข้าไปดูมาแล้วไง
คืออะไรอ่ะ
เขาจะออกกลับมา หอนางอุสา ที่เอาก้อนหินมาทำเป็นบ้าน
แม่แขนชนเสา
สู้ไหม สู้สู้สู้
ได้
อยากลงใช่ไหม อ่ะลุยเลย ลุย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 
พ่อครับ ทางนั้นเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบ ทาง ไปไม่สะดวกมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือหลุมเยอะแล้วก็ป่าเยอะ อุ้ยเราเจอทางแยกแล้วเราจะไปไหนดีเนี่ย
500 เมตรเลย ทางนี้ดีกว่าไหมไปพูดจะมา
ฝั่งซ้ายเราจะไปที่ถ้ำวัวถ้ำคน ขวามือจะเป็นหอนางอุสา
150 เมตรเองไปถ้ำวัวถ้ำคนก่อนไหมแล้วค่อยไปหอองศาต่อ ไปทางนี้ลูก
ทำคนให้เหรอ
ถ้ำวัวถ้ำคนลูก แป๊บเดียว150 เมตรนิดเดียวเอง
แม่รอด้วย
รอ เดินมา ที่ทางนี้เราไม่ได้ไปไงรอบก่อนที่เรามา เพราะว่าเราไปฝั่งทางนู้นเดินไกลมาก ภูเขาหนึ่งลูกอ่ะ
นี่มันจะมีรูใช่ไหม
ใช่ ใช่ ที่เราเป็นจุดชมวิวข้างบน
โอ้
ไหน
โอ้นี่ไงตรงนี้มันมีรู
เหรอ หลุม
หลุม มีป้ายอยู่ตรงกลาง ตอนนี้เรา แม่พอถ่ายแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำวัวถ้ำคนนะ
ไหนอ่ะ
บนก้อนหินอ่ะมันจะมีโอ้ ด่านยากและ เราเจอทางแยก
ตรงนี้เป็นคอกม้าเท้าบารถ
เป็นคอกม้าของท้าวบารถประมาณ25 เมตรนี่เหรอ
ใช่ใช่นี่แหละ
มันไม่เหมือนตอนสมัยเด็กๆอ่ะจะเป็นแบบห้องสี่เหลี่ยมเลย
คอกม้าเท้าบารถ
วัดลูกเขย
ขึ้นไปจะเป็นถ้ำวัวถ้ำคน ป่าลูก
ตอนเด็ก
20 เมตรถ้ำวัวถ้ำคน
อ๋อนี่รูน้ำแห้งหมดแล้วใช่ไหม
ตอน ใช่ถ้าเป็นหน้าฝนนะก็จะมีน้ำใสๆขังอยู่นี่ ที่เราเอาขาไปจุ่ม
ก็ทำไมมันสูง
สูงไม่พิงอานเดินไหวไหมลูก
น้ำเย็นมากเลย
นี่แหละตรงนี้แหละถ้ำวัวถ้ำคน
ไหนอ่ะ
ถ้ำฤาษีที่ทางที่เรามาเนี่ยก็ในระหว่างทางเราก็จะเจอ ถ้ำฤาษี แล้วก็เพิงหินนกกระทาแล้วก็คอกม้าของท้าวบารส คอกม้าของท้าวบารสที่เราผ่านมาเมื่อกี้
โอ้ แม่ นี่ไงแม่ ตรงนี้ต้องระวังอีกเพราะตรงนี้อ่ะอปอเคยเห็นเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่า
เขา
ห้ามจับภาพเขียนสีโอเค
ขัด
ใช่นี่ไงถ้ำวัวถ้ำคน
เขาเจ็บอ่ะ เพราะตรงนี้ไงผู้ที่เจ็บอ่ะ ใครเป็นเด็กๆอ่ะต้องระวัง
มาดูข้างในเลยว่ามันเป็น
นี่ไงจะมีรูปวัวกับรูปคนอยู่ลูก
เห็นว่ามันจะมีสีแดงๆอยู่นั่นเป็น
ต้องเดินทาง
ภาพวาดรูปวัว
แม่คะแม่ตรงนี้อ่ะ
เป็นภาพเขียนสี
อาปอเคย บาดเจ็บ
ภาพเขียนสีฝาผนัง
ตรงนี้ปอเคยบาดเจ็บแล้วค่ะแม่
เหรอ
ที่เราไปกันอ่ะ
ใช่ลูก
ไปได้ โอ้
ข้างบนจะเป็นผาเสด็จ
มันลื่น
แล้วก็เป็นหอนางอุสา
แม่ระวังลื่นโอ๊ะ
เราจะลัดไปหอนางอุสากัน
ไม่ด้วย
หญิงอานเดินไหวไหมลูก
แม่คะ พ่อมัน
มันลื่นใช่ไหมลูก
ของเที่ยวใช่ไหมแม่
ใช่มันต้อง
ผู้หญิงนักท่องเที่ยว
เนี่ยปีน หน้าผา
นี่ดูน้องพี่อันเดินดิ
ทางนั้นพ่อทางนั้นปะ
ครับ
มันจะอ้อมไกลนะ
แม่ เดินไปแม่
พี่อันสู้ไหม
สู้
อันสู้ไหม
มาเร็ว
เปาเดินนำไปเลยลูก เป็นแผนกนำทางเลยอย่างเปา
เด็กต้องระวังต้นนั้น
ใช่ลูกเด็กๆต้องระวังมันเป็นหินมันเดินยากลูกเด็กๆต้องระวัง
มันเดินยาก
มันเดินยาก
อ้าวจะทำแม่
ไม่ได้
แม่ทำอะไรกับแม่
ทำภาพสุดเจ๋ง เร็ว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 
แม่
อึ๊บอึ๊บโอ้โหสุดยอดเลยอะ พี่อันแข็งแรงมากเลยนะเราชอบมากเลยใช่ไหมนี่ เรามา adventure
แม่ขาแข็งแรง
แข็งแรงมากเลย ระวังนะไป ไม่ต้องให้อุ้มเลยใช่ไหม
ใช่
สุดยอด ต้องเดินเองจึงจะรู้ว่า มันเจ๋ง
เฮ้ย
ไปเลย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  อะไรนะ
เอาละไม่ต้องกล่าวแล้วตรงนี้
มาถูกทางไหมเนี่ย
แม่เขาไม่กลัวเลย
ไกด์มาถูกทางไหมเนี่ย
มาโดนเอ็นไปเลย
<laughs>
ก็
พ่อ อ๋อนี่ไง
เมื่อกี้เราไปทางซ้าย
แม่ครับแม่
แล้ว ครับอุ้ย
เพิ่มความยากขึ้น หลุมไง
เมื่อกี้เราเลือกที่จะไปทางซ้ายเราไปไหนมานะ
ไปหลุม
ไปถ้ำวัวถ้ำคน
ถ้ำวัวถ้ำโคนทีนี้เรามาเจอสามแยกใหม่ถ้ำเราจะถึงหอนางอุสาแล้ว
แม่ตรงนี้ระวังด้วยมันมีหลุมนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
แต่ว่ามัน
น้ำมันยังไม่ลด
น้ำแอน
น้ำเย็นมาก
อุ้ยเราอยู่ที่ดวงจันทร์ มีหลุมอุกกาบาตด้วย
แม่น้ำเย็นไหม
อุกกาบาตตรงไหนมันต้องมีไฟ
<laughs> ระวังตกลงไปนะ
ทำไม
เปล่าไม่ได้ลูกนะ ถึงแล้ว
เย
นี่คือหอนางอุสานะคะ
้ เข้าไปได้ไหมเนี่ยมีทางเข้าไหม
ขึ้นไปไม่ได้ลูก รู้ไหมนางอุสาต้องมีบันไดไม้ปีนขึ้นไปข้างบน
แม่ไหนไหม
เพื่อที่จะไปรอเท้าบารถอยู่ข้างบน
โอ๊ยโอ๊ยจ้า
เปาว่ามัน Amazing ไหมเปา
แม่มาตอนนี้ แม่ แม่
จุดนั่งพักเหรอลูก อีก80 เมตรบ่อน้ำนางอุสาป่ะไปบ่อน้ำกันลูก
ไปบ่อน้ำนางอุสา วัดพ่อตาพาเสด็จ
นี่ไปทางนี้เลยบ่อน้ำตรงไปเรื่อยๆเอง 80 เมตร
ตัวส่อง โอ้ยมันเห็นเยอะจัง
ทางนู้นก็มีทางนู้นน่ะจะเป็นลาน
พ่อครับบ่อน้ำเขาทำใหม่เหรอ
แม่หมดแล้ว
แล้วก็ทางไหน หินยักษ์อยู่ข้างหลังพ่อ
เอ้ยนี่อะไรอ่ะ
ปราสาท ไป
ถึงบ่อน้ำนางอุสาแล้ว
เราต้องเดินผ่านสะพานนี้ไปก่อน
ขึ้นไปดูวิวข้างบนก่อน
ขึ้นบันไดลูกต้องขึ้นบันไดทางนั้นลูก
เอาโอเคให้ปีนดูตรงนี้ก่อนโอ้โห ระวังตกนะบ่อน้ำนางอุสา
เมื่อกี้กระแทกเลย
ยังไงแม่บนไหน
บันไดที่เขาทำใหม่ใช่ไหมไม่ใช่ทางเดิม แล้วพอขึ้นบันไดแล้วก็จะถึงบ่อน้ำแล้วก็มันจะมีสะพานนี่ใช่ไหมแม่
บอกไม่บายหน่อย
ดวงจันทร์ไหนลึก
อันนี้คือบ่อน้ำนางอุสานะ นางอุสามาอาบน้ำที่นี่แหละ
แต่ก็
เมื่อก่อนจะเป็นน้ำที่ใสมาก
แม่เอาทางใหม่ ไปทางไหนดีอ่ะ
ตอนนี้จิ
ทางนี้ไปผาเสด็จ ไม่ไปหรอกนะ
อันนี้กัน
ไปทางนี้ไปทางนี้
ทางโลก
โอ้ย
โอ้นี่ไงแม่นี่อันนี้คอยนำทาง
ไม่เขาจะติดป้ายไว้บอกว่าถ้าจะระวัง จะ
ต้นเห็ด ไม่มีคนเลยอ่ะ ยังว่าเรามาตรงที่อันตราย
ไปเองเลย แต่ต้องระวังนะเด็กๆ เปานำหน้าไปแล้ว
แม่
โอ้ย หนูชอบไหม พี่อันชอบที่นี่ไหมที่นี่
จบ
ลุง <laughs> ที่นี่คือ ภูพระบาท
บ๊ายบาย
พระพุทธบาทบัวบก
บ๊ายบาย
ใช่ อุทยานพระพุทธบาทบัวบก
บัว
อ่านก่อนว่านี่คืออะไรเพราะว่าจะไม่เอาว่าเขาเรียกว่าอะไร
โอ้นี่ไงสะพาน นี่ครับนี่ไงสะพานที่เราเห็นกันอ่ะ ใช่ไหม อะไร
อันนี้เขาเรียกว่ากู่นางอุสาเนี่ย เป็นที่ เหมือนที่เก็บกระดูกเก็บศพของนางอุสาแล้วก็พี่เลี้ยงสองคน น่าจะเป็นตรงนั้นนะ กู่ อ๋อถ้าเปรียบเทียบ ในปัจจุบันก็อาจจะเป็นประมาณแบบสุสานนี้เหรอ เนี่ย
แม่
ฮัลโหล
กลับบ้านเหรอ
ใช่เขาจะปิดแล้ว
ไม่อยากนอนอีกไม่ชอบหนู
<laughs> พี่อันยังไม่อยากกลับอยากเดินอีกมาทางนี้แล้วถ้าอยากเดินอีกมาทางนี้เร็วเร็วเร็ว
อังเปาก็ด้วย
งานจะไปเลย
มันเดิน
หนูไม่กลัวหนูล้มเหรอ ถ้าล้มแล้วห้ามร้องไห้นะโอเค
จ้ะ
โอ้โหหลุมสูงมากเลยลึกมากเลย
ได้ ได้ เก่งมาก
โอ้แถวนี้มีแต่หลุมลึกๆเลย เฮ้ย มันลึกเท่ากัน
ใช่
มันเหมือนเอาไว้ตอกเสาอะไรสักอย่าง
ไหน
เนาะ เหมือนหลุมเสาอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะ
เอามันเท่ากันหมดไง
โอ๊ย แม่ระวังหนุ่มนะ
แม่มีทาง
โอ้ยนี่ไงมาไหว้พระเร็ว
แม่มันมีทางอยู่ข้างบนน่ะ มาเร็ว
ที่มันมีพระพุทธรูปเศียรขาดนี่ไงมาทางนี้
แม่
เอามาดูทางนี้บ้าง
แม่ครับวันนี้โบไม่บาดเจ็บเลย เอาโบเก่งไหม
โอ้โห หินตรงนี้สวยมากเลยอะ สวยไหม
ตัวระวังกลัวมันทับ
นี่เป็นพระพุทธรูปเห็นปะ ดูออกไหม
ไหนแม่
เป็นพระนั่นในลูก
เป็นเพราะ
ดูออกไหม
พระพุทธรูปลูกแต่ว่าเศียรขาดแล้ว
อุ้ยนี่ไงพระพุทธรูปโบราณ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่หมดเลยเนี่ย แต่ว่ามันเหลือชิ้นส่วนที่ไม่สมบูรณ์
แม่แต่ดูนี่มันเลยยาก
นี่ไง อุ้ยมาไหว้พระแล้ว
แม่มีอันเล็กด้วยอ่ะ ก้อนหิน
ทำจากอะไรเดี๋ยวดู
เนี่ย
ทำจากปูน
ไปที่จานนี้เร็ว
ไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้นมีพระอยู่
มันมีปะ มันมีปะได้ยังไง
แม่ชอบที่นี่มากเลยอ่ะดูสวยมาก
ใช่
ดู
ไปผจญภัย
มันดู Amazing ที่สุดเลย
แค่ไปชอบผจญภัยยังไม่อยากกลับแล้วเนี่ย
โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงที่อยู่ในรูปอ่ะ
อันนี้คือหีบศพนางอุสานะคะ
ไหนแม่ศพไม่มีเลย
เอาอยู่สมัยก่อนลูกนานแล้วมันนานมาแล้ว สมัยกี่พันปีไป
แม่จับเราไม่อยากจับอ่ะ
อ่ะแม่ ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินตรงนู้น เดินตรงนี้ไป
ป้าอย่าลงไป
อันนี้หีบศพเท้าบารถ ส่วนอันนี้คือหีบศพพ่อตาค่ะ
ป้า
อันนี้หีบศพพ่อตาหีบศพเท้าบารถแล้วก็หีบศพนางอุสาอยู่ใกล้กันเลย
แม่ดู
หอนางอุสาไง ระวังกลิ้ง
นี่ครับทางออก ทางออก โอครับ หนึ่งทางออก แล้วก็อยู่ที่เรา
การเก่งค่ะเขาก็เก่ง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย